ร้อยจูดอีกเด้อ อีก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีกแล้วอ่ะ <sighs> สวัสดีพี่หนุ่ม ใครจะมาเก็บคุณอ้อย
คุณได้เล่นเป็นคนที่
อุ้ยสวัสดีพี่หนุ่ม
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
พี่วะซาน พี่หนุ่มอายุเท่าไหร่นี่ มาเอิ้นเราพี่อีกแล้ว คนแรกอีกแล้ว อุ้ยมิเกลสู้ๆ แล้วใครจะเก็บคุณออยให้เราล่ะบัดนี้ สีน้ำเงินจัดการเป็นหยังบ่ชนะคุณอ้อยจักเถื่อเนาะ
การได้มาสำเร็จ
5 ขวด 5 ขวดคืออะไรอย่าบอกว่าตอนนี้ดิ้งอยู่
12
ใช่ไหม 5 ขวด
การได้มาสำเร็จ
เราขอ2 ขวดได้ไหม เราจะเอามาแช่ตู้เย็น
2
<laughs>
12 ขโมยสำเร็จ
ถ้าบอกว่าอายุ5 ขวบนี่คือจะมาเก่งแท้ จังสี่เลย เอาบอกมาเร็วๆ
1การได้มาสำเร็จ
20 คุณทันตะวัน คุณทันตะวันรู้ได้ไง
9
20อะเราอายุ20เอง
ขโมยสำเร็จ
เนาะ20พอ นะ
การได้มาสำเร็จ
จำไว้ว่าเราอายุ20เออโบแมน15
2
<sighs> ในนี้ใครแก่สุด พี่แมนไง
การได้มาสำเร็จ
พี่แมนกับพี่แบงค์เอา เร็วๆ เอาเราว่า2คนเลย
โปรดเลือกพื้นที่
จริงๆ พี่แบงค์เท่าไหร่นะ 30เท่าไหร่
ปีโป้กัน
พี่แมนเท่าไหร่
ตาฉันแล้ว 11
17เอง
ขโมยสำเร็จ
โอ้ยอย่ามาเล่นตลกเด้อ อย่าสิมา17เด้อ ไม่พี่แมนก็น่าจะพี่แบงค์ หรือไม่ก็คุณทันตะวัน
ชิโย
เชื่อเปล่า ก็เมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าอย่ามาเล่นตลกก็แปลว่าไม่เชื่อไง
ขโมยสำเร็จ
อุ๊ย สวัสดีคุณ
การได้มาสำเร็จ
อนุพัฒน์ วกมาทำไม <laughs> วกมาทำไม เอา ก็พี่ทันตะวัน ผม5 ขวดอีกแล้ว เราขอ2ได้ไหม
12
2 ขวดอะ เราอายุ20 28ปีนี้ โอ้ย คิดหนักเลยอะ
เจ๋งอะ
พี่แมน ว้าวไปทัวร์เนาะ
2
ก็แปลว่า คุณทันตะวันแล้วอ่ะคุณทันตะวันไป คุณทันตะวัน เยอะสุดแล้ว เนาะ
12 ขโมยสำเร็จ
ทุกคนอันที่เข้ามาดูตอนนี้ก็คือพี่ทันตะวัน <laughs> ไม่อะไร ก็เขาบอกว่าปีนี้28ไงปีนี้28ก็แปลว่า
6
พี่ทันตะวันก็คือ นะ นะ <laughs> ไม่จริง จริง27ย่าง28อุ๊ย ใช่ไหม
เจ๋งอะ คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
เราไม่อยากจะเชื่อพี่แมนสักเท่าไหร่เลย เราว่าแล้วมาตั๋วเราแท้แน่นอน
10
เราเคยถามไปหรือยังเราว่าเราเคยถามไปแล้วนะ
ขโมยสำเร็จฉันแล้ว
ถ้าเราจำไม่ผิด
11 ขโมยสำเร็จโย
<laughs> แต่ละมือแต่ละมือแต่เดเด้อ
2
ดูพศได้จ้า อุ๊ย อ่ะส่งมาในแชทเราเลย ส่งมาในแชทเราเลยพศ เรา แล้วก็ปิดไอ ข้อมูลสำคัญสำคัญไว้แล้วก็เปิดแค่พศแต่ว่า อย่ามาตั๋วแล้วนะ
2
มันนอจ้านอจ้าเด้อ
ขโมยสำเร็จ
นั่นอันในนี้ก็พี่เป็นพี่ทานตะวันแล้วแหละเนาะ พี่แบงค์30เท่าไหร่
อย่าเอาเมืองฉันไป
31หรือ 32พี่แบงค์
การได้มาสำเร็จ
เงียบเลยบ่ตอบเลย หมอเหลืองอายุเด้อบัด ก็น่าจะเป็นพี่ทานตะวันแล้ว ใช่ไหม <laughs>
6
พี่แบงค์เคยบอกแล้วเราก็ประมาณนี้แหละ เนาะพี่ทานตะวัน อุ๊ยสวัสดีคุณอะไร <laughs> อ่านบ่ทัน
การได้มาสำเร็จ
เศร้าบอกเรื่องอายุ อ้าวแล้วตอนแรกใครถามว่าในนี้อายุเยอะสุด ใครเปิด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 ว่า ในนี้ใครแก่สุดอ้าว <laughs> พี่แมน พี่แมนแล้วหนึ่ง เราจะไม่ว่าวแล้วนะชวนคุยเรื่องอื่นได้นะ หรือว่าคุยกันก็ได้หรือว่าเดี๋ยวเราจะอ่านให้เอง พี่ถามเองจ้าเห็นไหมเขาเป็นพี่ เขาเป็นพี่ทานตะวันเสื้อเลย เขามาตั๋วนะ เขามาตั๋วว่าเขา28 เออ27ย่าง28เด้อ อุ๊ย
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ใครอ่ะ อุ๊ย พี่แบงค์ พี่แบงค์เก็บคุณอ้อยร้อยจูดได้เด้อ
ขโมยสำเร็จ
พี่แบงค์เอา พี่แบงค์เล่นแมวเป้านะจ๊ะ
การป้องกันนะ
สภาพแล้วก็มาเก็บเราต่อ เรียกที่รัก อะไรอะ อ่านบ่ทัน วายบ่กูเด้อเปลืองตังค์
ไม่นะดวงไม่ดีเลยวันนี้
เรียกที่รักได้นะคะ รู้สึกดีเวลามีคนแทนตัวเองว่าพี่
Double 12
อ้าว ไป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 เขาเพิ่งอะไรนะ เมื่อกี้บอกพักใจ ใช่ไหม พี่แมน เออ ไปไปไปสองคนไปเลย
12 การได้มาสำเร็จ
พี่แบงค์จัดการคุณออยได้และไส้ พี่แบงค์คือเล่นไปส่องเลย
3 การได้มาสำเร็จ
พี่แบงค์เอากำลังสิโฆษณาในจักหน่อยเนาะ
ชนะแล้วเชียว
โอ้